สุดยอด อาชีวะไทย คว้าแชมป์แกะสลักหิมะนานาชาติ ปี 2568 ที่เมืองฮาบินประเทศจีน เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวที่ทำให้คนไทยต้องปลื้มใจกันสุดๆ นายยศพล เวณุโกเศศ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้เปิดเผยถึงความสำเร็จครั้งใหญ่ของเด็กอาชีวะไทย ที่ได้ไปโชว์ฝีมือแกะสลักหิมะระดับโลกที่เมืองฮาบินประเทศจีน การแข่งขันนี้นะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-7 มกราคม 2568 โดยมีมหาวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ฮาบิน และ China Harbin International Ice and Snow Festival เป็นเจ้าภาพ งานนี้เรียกได้ว่าเป็นเวทีใหญ่ระดับโลก เพราะมีทีมเข้าแข่งขันถึง 55 ทีมจาก 8 ประเทศ เช่นจีน รัสเซีย อิตาลี และแน่นอนว่ามีไทยด้วย ผลการแข่งขันนะครับ ต้องบอกว่าเกินความคาดหมาย ทีมจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา และวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ส่วนทีมจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีก็ไม่น้อยหน้านะครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 มาครอง ทีนี้เราไปดูกันว่า ผลงานที่ชนะใจกรรมการคืออะไร ทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา ชนะด้วยผลงานที่ชื่อว่า สายใยแห่งผู้พิทักษ์คู่แฝดที่แสดงถึงความเชื่อมโยงของสองวัฒนธรรม ทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี ชนะใจกรรมการด้วยผลงานมวยไทย ที่สะท้อนเอกลักษณ์และความแข็งแกร่งของศิลปะการต่อสู้ไทยนะครับ ส่วนทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กับผลงาน ความสัมพันธ์ไทยจีน งานนี้นะครับ ไม่ได้มีแค่ความภาคภูมิใจ แต่ทุกทีมยังได้รับโล่รางวัลและประกาศนียบัตรกลับมาอีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยืนยันว่า เด็กไทยมีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ นับเป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมจริงๆ เด็กอาชีวะไทยไม่เพียงแค่แสดงความคิดสร้างสรรค์ แต่ยังนำเสนอเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย ผ่านผลงานที่โดดเด่นในเวทีระดับโลก การคว้าแชมป์ใหญ่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของทีมที่เข้าแข่งขัน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยทุกคนว่า ความพยายามและความสามารถพาเราไปได้ไกลระดับโลก ต่อไปนะครับ เราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวจีนกันนะครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาบอกว่า ความสำเร็จของทีมจากประเทศไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการฝึกฝนและพัฒนาทักษะอย่างจริงจัง พวกเขาสามารถปรับตัวและใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด แม้ว่าจะไม่มีหิมะที่เป็นปัจจัยสำคัญในการแกะสลักหิมะในประเทศก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่า ทีมจากประเทศไทยทำอย่างไรถึงได้เก่งขนาดนี้ ฉันยกย่องทีมไทยที่สามารถฝึกฝน จนมีทักษะที่ไม่ด้อยไปกว่าทีมจากเมืองหนาว เช่นจีนหรือรัสเซีย ความคิดเห็นถัดมาครับ เด็กอาชีวะจากไทยมีทักษะความคิดสร้างสรรค์ มุ่งมั่นและอดทน แม้จะมีข้อจำกัดจากสภาพแวดล้อม แต่ก็สามารถแกะสลักหิมะได้ดีมาก จนคว้าแชมป์โลกได้ 2 ปีติดต่อกัน ซึ่งยากที่ทำได้จากประเทศที่ไม่มีหิมะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า แม้ว่าจีนจะมีประสบการณ์การแกะสลักมากกว่าประเทศไทย แต่ทีมไทยกลับแสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ ที่ทำให้ผลงานของพวกเขาโดดเด่นออกมาได้ แม้ไม่มีหิมะเป็นปัจจัยหลัก ความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงาน จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ไทยชนะในหลายปีที่ผ่านมา คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมจากประเทศไทยมีการจัดการและการฝึกฝนที่ดี แม้ว่าจะไม่มีสภาพอากาศที่เอื้อต่อการฝึกซ้อม แต่พวกเขาสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ ด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ เช่นการใช้ทรายในการฝึกแกะสลักหิมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีข้อได้เปรียบในการแข่งขัน ความคิดเห็นถัดมาครับ ปีนี้จีนส่งทีมเข้าร่วมถึง 30 กว่าทีมเพื่อลุ้นแชมป์ แต่กลับไม่สามารถชนะทีมจากประเทศไทยได้ ซึ่งทำให้รู้สึกผิดหวัง และเชื่อว่าแม้ทีมจีนจะมีความชำนาญมากกว่า แต่ก็พลาดแชมป์เพราะขาดความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอผลงาน คอมเมนต์ต่อมาครับเขากล่าวไว้ว่า ปีที่แล้วประเทศไทยก็ได้แชมป์และปีนี้ก็ยังคงได้แชมป์อีกครั้ง โดยทีมจากประเทศจีนหวังว่าจะเอาแชมป์คืนจากประเทศไทย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ยินดีกับประเทศไทยที่ได้แชมป์2 ปีซ้อน และเชื่อว่าแชมป์ที่ได้มาจากประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรอย่างไทยนั้น มีความพิเศษ เพราะมันไม่เหมือนกับประเทศเมืองหนาวที่มีหิมะ แต่ทีมไทยก็ยังสามารถแกะสลักหิมะได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ไม่มีหิมะในประเทศก็ตาม ความคิดเห็นต่อมาครับ สมาคมแกะสลักหิมะของประเทศจีน ควรให้นักแกะสลักหิมะ ลองใช้ทรายในการฝึกฝน เช่นเดียวกับทีมจากประเทศไทย เพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะทีมไทยในปีถัดไป คอมเมนต์ต่อมาครับ การที่ทีมจากประเทศไทยได้แชมป์หลายสมัยทำให้พวกเขาเป็นตัวเต็งที่ทุกทีมต้องระวัง ซึ่งในปีนี้ก็ยังคงทำได้ตามเป้าหมาย คือการเป็นแชมป์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมจากประเทศไทยมีฝีมือในการแกะสลักไม่ด้อยไปกว่าทีมจากประเทศเมืองหนาว ถึงแม้จะไม่คุ้นเคยกับหิมะ แต่ก็สามารถใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น จนเอาชัยชนะมาจากประเทศที่มีหิมะได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ นักแกะสลักหิมะจากประเทศไทยเก่งมาก จนทีมจากเมืองหนาวก็ไม่สามารถเทียบได้ และผลงานการคว้าแชมป์หลายครั้ง ยืนยันถึงความเก่งของทีมไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เด็กจีนไม่นิยมงานศิลปะเท่าไหร่ เพราะรัฐบาลจีนเน้นพัฒนาวิทยาศาสตร์มากกว่าศิลปะ ทำให้เด็กจีนไม่สามารถแข่งขันกับเด็กไทยได้ในด้านนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฝีมือการแกะสลักหิมะของทีมจากประเทศไทย ไม่ด้อยไปกว่าทีมจากจีน แต่ว่าทีมจากจีนพลาดแชมป์ไป เพราะความคิดสร้างสรรค์ไม่เพียงพอ ต่อไปนะครับ จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ชาวจีนท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า การที่ประเทศไทยสามารถคว้าแชมป์ได้หลายปีติดต่อกัน เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถของทีมไทยในด้านศิลปะและการสร้างสรรค์ ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในเรื่องของสภาพอากาศ แต่การทุ่มเทและฝึกฝนอย่างหนักทำให้พวกเขามีฝีมือที่ไม่เป็นรองทีมจากประเทศที่มีหิมะตลอดปี ครับผมทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาของคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ